สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ msx ใหม่เนาะวันนี้วันที่ 13 นะครับ กรกฎาคม 2556เนาะรถใหม่เลย จากลำพูนมาติดนะครับ ไมล์รถอยู่ที่ 261 กิโลนะครับเพิ่งออกวันหลายวันละ ขับจากลำพูนมาติดเนาะ ตามที่โจรขโมยกันเขาใช้เหล็กแหลมๆนะครับ แทงรูกุญแจเนาะแทงปุ๊บบิดรูกุญแจได้พังเขาเลยสตาร์ทรถไปเลยเนาะ ดังนั้นเราจะมาโชว์การขโมยดูกดล็อกสองครั้งครับตึ๊กตึ๊กใครโดนรถเรานะครับ รถจะไม่ร้องนะครับ จะไม่รบกวนชาวบ้านเลย การขโมยทั่วไปฝนตกฟ้าร้องก็จะร้องละ ของผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจรถไป ปุ๊บบิด ร้องสตาร์ทไม่ติด บิดกลับ ก็ไม่หยุด อยู่ต่อเมื่อปลดล็อกเนาะ การขโมยราคา 1,200นะครับ รับประกันให้ 1 ปีก็ Facebook นะครับ ร้านกันขโมยรถ เบอร์โทร 0858686711 ครับ ติดไปกี่คันเนาะวันนี้วันที่ 13/7/56 เนาะโอเคครับคุณครับ